สวัสดีค่ะทุกคน เมเต้เองนะคะ วันนี้เราไม่ได้มาเรียนแล้วก็ไม่ได้มานั่งฟังทฤษฎีความรักค่ะ แต่ว่าเมเต้เนี่ยอยากจะชวนทุกคนมานั่งฟังเรื่องจริงของหัวใจค่ะ อยากให้คุณนะคะ ฟังเบาๆ เหมือนว่าคุณนั้นนั่งอยู่บนระเบียงบ้านตอนเย็นๆ ลมพัดเบาๆค่ะ อ่า แล้วคุณนะคะ ลองที่จะเปิดใจถามตัวเองนะคะว่า ถ้าเรานั้นกำลังตามหาใครสักคนหนึ่งอยู่ในโลกใบนี้ เราได้รักตัวเองมากพอที่จะเป็นบ้านหลังหนึ่งให้กับเขาแล้วหรือยังอ่า โอเคนะคะ อ่า โอเคนะคะ และเมเต้นะ เคยเป็นคนหนึ่งที่เชื่อว่าความรักนั้นคือคำตอบค่ะ ตอนนั้นเมเต้นะคะ โหยหาความเข้าใจ โหยหาคนที่มองตาแล้วเข้าใจเลย โหยหาความรู้สึกว่ามีใครสักคนเกิดมาเพื่อเรา เมเต้นะคะ อธิษฐานค่ะ ขอ soulmate ขอคู่แท้ ขอจักรวาลให้เจอเขาสักทีหนึ่ง แต่ทุกครั้งที่เมเต้วิ่งหาความรัก เมเต้มักจะวิ่งไปเจอคนที่ไม่พร้อม หรือคนที่เข้ามาสะท้อนความไม่รักตัวเองของเมเต้กลับมาอย่างเจ็บแสบค่ะ จนวันหนึ่งนะคะ เมเต้รู้สึกเหนื่อยมากๆเลยค่ะทุกคน เหมือนว่าเมเต้กำลังวิ่งไล่เงา แล้วก็ล้มอยู่ที่เดิม จักรวาลนั้นไม่เคยตอบ แต่ใจตัวเองเริ่มพูดชัดขึ้นเลยค่ะว่า ถ้าฉันนั้นไม่เห็นคุณค่าตัวเองจริงๆ จะมีใครมามองเห็นมันได้ยังไงล่ะอืม และคำนี้ล่ะค่ะ มันคมและมันก็แหลมมากนะคะ มันทิ่มแทงใจ แต่ก็พาเมเต้เนี่ยหยุดวิ่งค่ะ เมเต้นะเริ่มกลับมาอยู่กับตัวเองค่ะ ไม่ใช่แค่พาตัวเองไปสปา แล้วก็พาใจไปซ่อมจริงๆ แต่เมเต้นั้นรู้สึกเลยค่ะว่า แต่เมเต้นั้นกำลังพาใจตัวเองนั้นออกไปซ่อมแซม แล้วก็นั่งร้องไห้กับแผลเก่า ยอมรับความกลัวในความรัก และเมเต้ก็เริ่มกลับมาฟังเสียงของตัวเองครั้งแรกจริงๆค่ะ ว่าเมเต้เนี่ยคู่ควรกับความรักแบบไหนจริงๆ อืม และนี่ค่ะ ตอนที่เมเต้เริ่มกลับมารักตัวเองมากพอ จักรวาลก็เริ่มที่จะจัดคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตแบบแปลกๆค่ะทุกคน ไม่ใช่คนที่มาทำให้ชีวิตเรานั้นดีขึ้นเฉยๆนะคะ แต่เป็นคนที่เรากล้าเป็นตัวเองกับเขาได้โดยที่เรานั้นไม่ต้องแสดงอีกต่อไป บางคนอยู่ไม่นาน บางคนยังคงอยู่จนวันนี้ แต่ทุกคนก็ผ่านเข้ามาหลังจากที่เมเต้นั้นรักตัวเองมากพอ อืม เมเต้นะคะ เห็นเลยค่ะว่าล้วนมีพลังงานบางอย่างที่ต่างจากเดิม และก็ไม่ใช่พลังดึงดูดแบบโรแมนติกธรรมดา แต่มันคือพลังของความกลมกลืนทางจิตวิญญาณ ที่ทั้งคู่นั้นก็ไม่ต้องวิ่งไล่ แต่ก็ไม่ต้องหลบตากันค่ะ และวันนี้นะคะ เมเต้อยากจะฝากไว้นะคะว่าถ้าคุณนั้นกำลังรอใครสักคนหนึ่งที่เป็น soulmate ของคุณจริงๆ อ่ะ ให้คุณนะคะ ลองถามตัวเองเบาๆค่ะว่าคุณรักเงาของตัวเองแล้วหรือยัง และคุณเห็นความงามของตัวเองที่ไม่สมบูรณ์แบบได้ไหม อืม และคุณกล้าที่จะบอกตัวเองหรือยังคะว่าฉันคู่ควรกับความรักที่ไม่ต้องลดคุณค่าใดๆลงเลย โซเมทจะมาไม่ใช่เพราะว่าเราต้องการเขา แต่เพราะว่าเรานั้นพร้อมที่จะแบ่งหัวใจที่มันเต็มให้กับเขาได้ค่ะ และก็ไม่ใช่แค่ครึ่งหนึ่งที่หายไป แต่มันคือหัวใจที่เรานั้นรักตัวเองได้จนมันล้นค่ะทุกคน และเมเต้นะเชื่อว่าความรักที่แท้จริงนั้นเริ่มจากการที่เรานั้นกลับมายอมรักตัวเองก่อนค่ะ และนั่นเลยคือหัวใจของคอร์ส Soul Awakening ที่เมเต้สร้างขึ้นค่ะ อ่า คอร์สนี้เลยนะคะ อ่า มันไม่ใช่คอร์สที่สอนให้คุณนั้นตามหาใคร แต่มันเป็นคอร์สที่พาคุณนั้นกลับมาเจอตัวตนคุณเองที่เป็นบ้านของความรัก และถ้าเสียงข้างในของคุณนั้นกำลังบอกว่าฉันอยากรักตัวเองให้ลึกกว่านี้ ฉันอยากรักตัวเองให้ลึกกว่านี้ ฉันอยากหยุดวิ่ง อยากเริ่มฟังหัวใจจริงๆสักที เมเต้ขอชวนคุณนั้นมาเปิดประตูเล็กๆ ประตูบานหนึ่งที่อาจจะพาคุณนั้นเดินเข้าไปสู่จักรวาลที่คุณนั้นไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะว่าตัวคุณนั้นคู่ควรมากขนาดไหน เมเต้จะวางรายละเอียดเอาไว้ใต้คอมเมนต์หรือในคอมเมนต์นะคะ อ่า เอาไว้ใต้คอมเมนต์ในไลฟ์อันนี้นะคะ และคุณนะคะไม่ต้องรีบ แล้วก็ไม่ต้องรีบที่จะกดสมัครเดี๋ยวนี้ค่ะ แค่คุณนั้นเก็บเอาไว้ ถ้าเสียงข้างในของคุณนั้นมันบอกว่าถึงเวลาแล้ว จงเชื่อเสียงอันนั้นนะคะ จงเชื่อเสียงอันนั้นนะคะ แล้วโซเมทจะเริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาหาคุณค่ะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่อยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะ และก็ขอให้ค่ำคืนนี้นะคะ เป็นค่ำคืนที่คุณนั้นเริ่มกลับมารักตัวเอง ในมุมที่มันลึกซึ้งกว่าเดิมค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้เมเต้ต้องไปแล้วนะคะ และใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาเจอเมเต้ใหม่นะคะ อย่าลืมที่จะติดตามเพจ Coach Mayté เอาไว้นะคะ กดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆนะคะ และใครนะคะที่สนใจคอร์สนะคะ อ่านใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ หรือคุณจะทักมาที่ ไลน์ แอดที่เมเต้แปะเอาไว้ก็ได้นะคะ ตัวอักษรสีดำค่ะ ตัวแอด แอด Coach Mayté ที่เมเต้แปะเอาไว้สีดำนะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ อ่า โอเคค่ะ แล้วเราพบกันในคอร์ส Soul Awakening นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายทุกคน สวัสดีค่ะ Love you จุ๊บจุ๊บ